มือน้อง อึไปแล้วจูงมือน้องไปดูห้องของเล่นด้วย อืม โน่นโน่นจูงมือไปตรงโน้นหนูดีไปตรงโน้นหนุน หนูดีสะบัด หนูดิดมาแล้ว มาเล่นกันแล้วโหมาเล่นแล้ว หนูดิด แวะแวะแวะให้ครบ หนูดิดนี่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 มานี่แล้วนี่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  มาแล้วมาแล้ว
บุกเร็วๆหอมเลยหอมเลย เออเออเออนี่โดนหอมแล้ว เออนี่โดนหอมแล้ว เขินเขินกล้าหอมแล้วเขินเหรอ
กงฟังนี่ไปดูหมูไหม หมูตัวแค่ไหน ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ขนาดไหนทำมือดิ
ไหนแค่ไหน
ทำมือดิบิ๊กบึ้มยังไง อืม
ตึง โอ้ โอ้ ทีนี้ทำแบบเฮียบ้างกระโดดลงไปเร็ว ไหนไทก้าทำให้น้องดูใหม่สิทำยังไง
สุดหล่อของยายายไม่สบายอะครับเออ อืม อืม โกงหลานกินแมงโก้ได้เปล่า สุดหล่อของยาย
โอ้โหเก่งจริง หรือว่าคิดถึงแม่
ตอมใจ
อ้าว อ้าว